พาเอวา เที่ยวผาหอบ ที่จังหวัดลำปาง
ดูทางสิไม่ตื่นเต้นได้ไง
หอบนะอุ้ยแม่ระวังตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่เคยหิวน้ำเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโทนี่เอวาในช่วงว่างแล้วทำอะไรดี EP 3 เรากำลังขับรถไปที่ผาหอบ
วันนี้อากาศดีก็เลยให้เอวาโทรถามเจ้าหน้าที่ เขาบอกว่าไงคะ
เขาบอกว่าวันนี้ที่ผาหอบอากาศดีมากๆเลยนะคะฝนยังไม่ตกอากาศที่นั่นไม่ร้อนเลยเราก็เลยเลือกไปวันนี้โชคดีมากๆเลยค่ะ
การเดินทางไปผาหอบ จากตัวเมืองลำปางใช้เวลาไม่นาน ประมาณ 30 นาทีตามแผนที่ที่ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ส่วนทางเข้าก่อนจะถึงผาหอบ เป็นถนนลูกรัง
ดูทางสิไม่ตื่นเต้นได้ไง
ถึงแล้วนะคะผาหอบเราเพิ่งจอดรถกันเสร็จนะคะกำลังจะเดินเข้าไปตรงนู้น
ต้องเดินไปทางนู้น ไปเลย ไป
อ้าวไม่ใช่ทางนู้นเหรอ ทางลงมี2ทางนะคะก็จะเป็นทางนี้500เมตร อันนี้300เมตร
จะเป็นทางอะไรมันลากชันกว่าเขาบอก
เขาบอกว่า300เมตรใกล้กว่าแต่ว่าทางลงจะลาดชันกว่านะคะ
แล้วเอวาจะไปทางไหน
นั่นน่ะสิเอาใกล้หรือเอาไกลถ้าใกล้ก็จะเหนื่อย
พี่ต้นไปทางที่ไม่ลาดชัน ไกลแต่ว่า safe เอาไหม
ไม่ adventure หรอ
ไม่เอา ทางลงก็จะลาดชัน แนะนำให้ใส่ผ้าใบมาก่อน แล้วก็เอารองเท้าแตะมาเปลี่ยนนะครับ ได้ยินเสียงน้ำไหม
ได้ยิน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเรามาถูกทางแล้ว
เริ่มเห็นคนแล้วครับ
ใช่ สวัสดี
ใกล้ถึงแล้วค่ะใกล้ถึงแล้ว
เย
สวัสดี้ค่ะ
ตรงไปทาง
หอบไหมครับ
ข้างล่างนี้จะชิวๆหน่อย
ค่ะ
หอบไหม
ก็หอบตอน
หอบนะ
อุ้ย
ขึ้น
อุ้ยแม่ระวังตัว
อุ้ยอุ้ย
เมื่อกี้ตอนลงมาลงทาง300 เมตร
อ๋อตอน
อันนั้นสูงกว่านี้อีก
มันชันค่ะขาสั่นเบา
ใช่ ชัน
อ๋อทางนี้เดินง่ายกว่าใช่ไหม
ๆใช่เขาบอกว่าทางนี้มันจะอ้อมหน่อย
ตัวนี้ง่ายมากเลยครับ
ใช่
ขา
ครับ
อ๋อ
กลับเรามาทางนี้ขา
ใช่ใช่ ขาลงนี่ทดสอบน่อง
ไปเราไปเส้นนู้น
โอ๊ยน้ำตก
ไม่ใช่น้ำตก
หอบรักหอบจังและหอบใจ มด
นี่ คนเล่นน้ำเยอะแยะเลยอยู่ตรงนู้น
ทาน
เดินมาถึงแล้วนะคะผาหอบ
คุณลุงบอกว่าที่นี่ไม่มีอาหารขายมีแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะแล้วก็ขนมขบเคี้ยวแล้วก็มาถึงก็มีคนเอาเสื่อมาปูมานั่งทานอาหารกันนะคะ
ไปเช่า
ไปเช่าเรือ
แล้วก็ชูชีพ
ใช่ ว้าวไหม
ว้าวมาก ใครหิว ใครยังไม่ได้เล่นก็หิวละ
เอวาแค่เดินมาก็หิวแล้ว
ข้างในมี3ถ้ำนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้เข้าหรือเปล่า แล้วก็มีกฎข้อบังคับการเล่นน้ำเรือ1ลำ
100 125ค่ะ
แล้วก็ต้องชูชีพด้วยใช่ไหม
พร้อมชูชีพ
อ๋อ
น้ำเย็นมาก อิ่มอ่ะ จุกเลย
ลมจะพัดแรงตลอดเลยเขาเลยเรียกว่าผาหอบ
เราจะชนแล้ว
ชนได้ไหม
ชนไม่ได้เดี๋ยวล้ม
ไม่เป็นไรให้ไปสัมผัสหิน
โอ้แมงมุม
สัมผัสอุ้ย
เดี๋ยวเราจะพายไปข้างในนะคะ300 เมตรเขาบอกแล้วข้างในก็จะมีถ้ำด้วย พร้อมไหมคะ
พร้อม ดูดิอันนี้สวยอ่ะ
ไหน
เนี่ยข้างหลังเราเนี่ย
โอ้
สวยไหม
สวย
ว้าวไหม
ว้าว
อุ้ยลมดีมาก
เลิศเนาะ
เลิศมาก นี่น้ำ
ใครชอบน้ำ ถ้าเอวาสาดน้ำใส่ที่รักล่ะ
โกรธ
ที่รักหน้าตาสดใสมากเลย
ลมพัดตลอดเวลาเลยตรงนู้นมีคนโดดน้ำด้วย
อันนี้คือทางเข้า นี่นะคะ ถ้ำเสมอจันทร์
อันนี้เป็นถ้ำแรกของเรานะครับ คือถ้ำเสมอจันทร์ ชอบมากเลยอะถ้าใครมีโอกาสก็มานะผาหอบ วันนี้เรามาบ่าย ถ้าเกิดสมมติมาเช้ากว่านี้เตรียมของกินมาด้วยก็ สุดยอด
โห ขับรถมานิดเดียวได้เห็นธรรมชาติอันยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามขนาดนี้ ขอบคุณที่รักนะคะ ตอนเห็นครั้งแรกรู้สึกยังไงเมื่อกี้
ตื่นเต้น แล้วก็แบบ รู้สึกดีอ่ะ
เนาะ
แล้วก็ดีใจที่ได้มา โอ้ลมแรงมากเลยอ่ะ
ไหนลมยังไงรับลมกัน อุ้ย ใครชอบ
นี่ มาตามมา
แนะนำเลยค่ะ
ก็จะมี ผาพิงกัน
ติดกับผาพิงกันนะคะ ก็จะเป็นผาซ่อนรัก
นี่ไงนี่ไงมีป้ายทางขึ้นเห็นไหม ไม่ต้องกลัวหลง ห้ามเขียนผนังถ้ำ
จะบอกว่า
โอ้โหสูงมากเลยทุกคน โอ้โห ใหญ่มากเลยอะ
สงบสงบเลยค่ะ อุ้ยมีพระด้วย สวัสดีค่ะ เรามาครบ3ผาแล้วนะคะ ก็คือผาเสมอจันทร์ ผาซ่อนรัก แล้วก็ผาพิงจันทร์นะคะ ก็เพื่อนๆชอบกันไหมคะ ใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
แต่เรายังก็ต้อง พายเรือออกไปนะครับ ก็อันนี้น่าจะสุดทางแล้วนะครับ หรือว่าไม่สุดไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจ
แต่ไม่ไปดีกว่าเนาะ เสี่ยง โอ้โห
แล้วก็
ชน
ถ้าหน้าฝนน่ะเขาบอกว่าน้ำอ่ะจะขึ้นสูงมากเลย เขาก็จะปิดไม่ให้มาเที่ยวนะครับ ทางที่ดีก็คือ ปลายฝนต้นหนาวไม่งั้นก็หน้าร้อน จริงๆจริงๆอยากจะไปอีกนะแต่ว่าที่สำคัญอะไรไม่ควรแล้วเราไม่รู้อ่ะเราก็ไม่ต้องไปเพราะว่าสมมุติเราเกิดอะไรขึ้นก็ลำบากคนอื่นลำบากเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะที่รัก
ใช่ พายเรืออะไร
ถอยหลัง เอวาชอบไหม
ชอบมาก โอ้ยหน้าตาสดใสมากเลย
โอ้ตรงนี้สวยมากเลย ใครอยากนอนเล่น
ว่า
นอนเล่นเลยเหรอ
ใช่
แนะนำว่าพกน้ำมาก็ดีนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไปที่ร้านแล้วก็ที่เขาขายที่เอวาซื้อมาม่าแล้วก็น้ำเขาหมด ก็แอบเหนื่อยอยู่ตอนนี้ก็เลยยังไม่มีน้ำกิน
ตอนนี้คอแห้งมากหิวน้ำมากค่ะ
ก็คอมันแห้ง เตรียมเสื้อ
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้มาเที่ยวผาหอบเป็นอะไรที่สนุกสงบแล้วก็รู้สึกแปลกตามากๆค่ะ
ครับก็ใครที่สนใจมาเที่ยวผาหอบนะเดี๋ยวผมปักหมุดไว้แล้วก็ขึ้นเบอร์โทรของพี่ที่เขาดูแลที่นี่เปิดทุกวันนะครับ9 โมงถึง5 โมงเย็นยังไงขออนุญาตไปหาน้ำกินก่อน
กระหายน้ำมากค่ะตอนนี้ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ EP หน้าครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอ๊ยเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก หิวน้ำมาก ไม่เคยหิวน้ำเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ